สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนครับ บน YouTube วันนี้ผมจะมาลงคลิปบ่อน้ำนี่ครับ เป็นหนองน้ำประจำหมู่บ้านครับ ฝนตกมาน้ำเยอะครับ ผักตบชวา ปิงก็มีครับ ปิงเยอะมากเลย ผมเคยลงคลิปสั้นครับ ให้เพื่อนๆ ดูครับ นี่ครับ อันนี้ที่ดักปลาครับ เมื่อวานนี้ผมก็มาครับ แต่น้ำไม่เยอะขนาดนี้ครับ วันนี้น้ำขึ้นมาก เยอะมากเลยครับ โน่นเขาใส่ตาข่ายครับ นี่ครับ ตาข่ายดักปลาครับ ผมไม่ได้ลงน้ำครับ นี่ที่ดักปลา เสียรอบครับ รอบดักปลา นี่ครับ คนบ้านเดียวกันนะครับ มีแต่หอยครับ หอยเชอรี่เยอะมาก นี่ครับ หอยเชอรี่ มีปลาครับ นี่ครับปลา นี่ก็เป็นป่าครับ น้ำก็จะท่วมป่าแล้วครับ อ่างน้ำนี่กว้างมากเลยครับ ยาวครับ ผมเคยมาใส่ตาข่ายนะครับ แต่ผมไม่ได้ลงมาหลายปีแล้วครับ 3-4 ปีแล้ว เพราะว่าครอบครัวผมไม่ค่อยมีคนชอบกินปลาครับ <laughs> นี่ครับ ปลาตัวใหญ่ๆ ไม่ค่อยมีครับ ส่วนมากมีแต่ปลาตัวเล็กๆ